เอาจริงๆนะคุณผู้ชมปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึกว่า Puma เขามาเดือดมากๆเลยนะ จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนี่ยเขาออกงาน collaboration โหดๆ ออกมาเรื่อยๆเลย ซึ่งเอาจริงๆก็ยังไม่มีท่าทีว่าเขาจะเบามือลงเลยเหมือนกันสำหรับ Puma ในปีนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มีมาคู่หนึ่งครับที่เป็นงาน collaboration ของทาง Puma เหมือนกัน แล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โห มันสวยมาก น่ารักมาก หลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องชอบเจ้ารองเท้าคู่นี้แน่นอนครับ กับ Puma Slipstream Benjamin สำหรับคู่นี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจากทาง Puma เลยนะครับ ที่เขาได้ร่วมงานกับ Artist Designer ชื่อดังอย่างเบนจามิน โดยผลงานของคุณเบนจามินเนี่ยเขาก็เป็นงาน art ในสไตล์แบบ Character Design หรือว่าจะเป็นแบบแนว Pop Art นิดนึงอะไรแบบนี้ ซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขายังเป็น Creative Director ให้กับทาง Puma Global อีกด้วยครับซึ่งในคอลเลกชันนี้เนี่ยทาง Puma และทางคุณเบนจามินเขาก็ได้ตั้งใจที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ของเขาอย่างเจ้า Fluzz นั่นเองครับ หรือว่าถ้าเรียกในชื่อไทยเนี่ยก็น่าจะเรียกว่าชื่อ เจ้าปุยอะไรแบบนี้ โดยเจ้า Fluzz หรือว่าเจ้าปุยของเราเนี่ยเขาก็เป็นก้อนเมฆสีพาสเทลสุดน่ารักนะครับที่ชื่นชอบใน sneaker และการเล่นสเก็ตบอร์ด เพราะฉะนั้นในคอลเลกชันนี้เนี่ยดีไซน์ของเขาก็เลยจะดูมีความแบบซุกซนน่ารักนุ่มนิ่มนิดนึงให้เข้ากับคาแรคเตอร์ของเจ้าตัว Fluzz นั่นเอง ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีออกมาทั้งเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าเลยนะครับ เสื้อผ้าของเขาเนี่ยโอ้โหพวก hoodie เสื้อยืดอะไรอย่างงี้คือน่ารักมาก colorway ที่เขาเลือกมาเนี่ยมันจะมีความสดใสเนาะสีชมพูสีม่วงอะไรแบบนี้ แล้วก็ตัดกับกิมมิคซนๆนิดนึงของเจ้า Fluzz โดยในส่วนของรองเท้าเนี่ยเขาก็จะออกมาทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ คู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า Suede เนาะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นเจ้า Slipstream คู่นี้นั่นเอง โดยทั้งสองโมเดลนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรุ่นที่ทางคุณเบนจามินแบบชอบใส่มากเป็นพิเศษเลย เขาก็เลยนำเจ้าสองโมเดลเนี้ยมาดีไซน์ใหม่ให้มันตรงกับคาแรคเตอร์ของเจ้าตัว Fluzz นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็น Slipstream นะครับ โดยก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวกล่องของเขากันก่อนเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม กล่องของเขาก็คือแบบโอ้โหดีไซน์ออกมาได้เวอร์วังอลังการมาก บาง part ของตัวกล่องเนี่ยเขาจะใส่กิมมิคที่เป็นแบบสะท้อนแสงแบบนี้เข้ามาคล้ายๆ พวกแบบ monogram อะไรแบบนี้เวลามาโดนแสงสีของเขามันก็จะเปลี่ยนไปแล้วมันก็จะมีความแบบเป็นรุ้งๆนิดนึงอะไรแบบนี้สวยมากๆ แล้วก็ด้านบนจะเป็นดีไซน์คาแรคเตอร์ตามแบบสไตล์ของทางคุณเบนจามินเนาะ โดยเขาก็จะเอาตัวโลโก้ Puma Foam Strip เนี่ย มาดีไซน์ใหม่เติมหน้าเติมตาเติมลิ้นให้น้องเข้าไป ก็เลยกลายเป็น foam strip ที่น่ารักมากๆออกมาแบบนี้ แล้วก็พอเปิดกล่องออกมานะครับ จะเจอกับเชือกสำรองที่อยู่ในถุงแบบนี้ แล้วก็กระดาษห่อเนี่ยจะเป็นกระดาษห่อแบบพิเศษด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบโลโก้ Puma กับของคุณเบนจามินนั่นเอง ต่อมาในส่วนของตัวรองเท้านะครับ แน่นอนว่าเจ้าคู่นี้ก็มาในโมเดลที่มีชื่อว่า Slipstream นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆผมอะเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วที่รีวิวของตัว Jeff Staple นะว่า Slipstream เนี่ยเป็นหนึ่งในโมเดลของทาง Puma ที่ผมชอบมากที่สุดเลย แล้วคู่นี้เนี่ยโอ้โห พอได้จับแล้วผมรู้สึกว่านี่น่าจะเป็น Slipstream ที่ผมชอบมากที่สุดแซงตัว Jeff Staple ไปแล้วอะในส่วนของ colorway ของเจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาออกแบบมาได้แบบสดใสมากๆ โทนของเขาก็จะมีความแบบสีขาวตัดกับสีเทาอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีการใส่ลูกเล่นที่เป็น mismatch เข้าไปด้วย แล้วก็ในเรื่องของวัสดุคู่นี้เขาจะเลือกใช้เป็นหนัง suede หรือว่าหนังกลับเกือบทั้งคู่เลย ซึ่งการที่เขาเลือกใช้วัสดุแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าเพื่อให้มันดูเข้ากับ character ของเจ้าตัว Fluzz หรือว่าเจ้าปุยของเรานั่นเอง ซึ่งหนังกลับที่เขาเลือกใช้เนี่ยหลักๆ มันก็จะมีทั้งหมดสอง texture นะครับ ก็คือตัว layer ด้านนอกเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นหนังกลับที่มันมีความแบบเป็นขนๆหน่อย แล้วก็สีเนี่ยจะอ่อนกว่าแล้วก็สว่างกว่านิดนึง ส่วน layer ด้านในเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นหนังกลับสีเทานะครับที่มีความเข้มขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้แบบเข้มจนโดดออกมาจากตัว layer ด้านนอกอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ texture ของเขาเนี่ยมันจะมีความเป็นขนๆที่น้อยกว่า ต่อมาขยับมาตรงกลางเนี่ยแน่นอนว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน Signature Design ที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับรองเท้าของทาง Puma นะครับ นั่นก็คือตัว Puma Foam Strip นั่นเอง ซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาก็จะใส่มาเป็นวัสดุที่เป็นหนัง Tumble สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีการตัด outline ด้านนอกด้วยสีม่วงนิดนึง ซึ่งทั้งสองข้างเนี่ยมันก็จะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ข้างขวาเนี่ยเขาจะเป็น outline สีม่วงใช่ไหม แต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ outline ที่เป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็คือหนึ่งในลูกเล่น mismatch ที่เขาใส่เข้ามานั่นเอง แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ในส่วนของตัว foam strip ด้วยนะครับ แต่ว่ายังมีในส่วนของบริเวณโลโก้ตรงช่วง toe box ตัวป้าย tag บริเวณลิ้นด้านบน แล้วก็ตัวโลโก้บริเวณด้านหลังนะครับ ที่ข้างขวาเนี่ยจะเป็นโลโก้ของเจ้าตัว Fluzz หรือว่าเจ้าปุยนั่นเอง แล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นโลโก้ของคุณเบนจามินนะครับ มันก็จะมีความสลับสีกันไปๆมาๆอย่างเงี้ย เป็น mismatch ตลอดทั้งคู่เลย แล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของตัวเชือกนะคู่นี้เนี่ย ตัวที่เขาติดมาให้กับตัวรองเท้าเลยอ่ะมันจะเป็นเชือกที่เป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็จะมีความแบบปุยๆนุ่มๆนิดนึง ซึ่งเชือกตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเชือกธรรมดา character ของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มันจะดูไม่ได้ชัดเจนมาก มันจะดูไม่นุ่มสุดไม่ฟูสุด แล้วก็ตัวปลายเชือกของเขาเนี่ยด้านซ้ายมันจะเป็นสีเขียวมิ้นท์ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นสีม่วง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะครับดีไซน์ของตัวเชือกที่มันเป็นปุยๆใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยทาง Puma เขาก็ติดมาให้เราเปลี่ยนอีกคู่หนึ่งด้วย ก็จะอยู่ในซองแบบนี้ แล้วก็ด้านในจะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ มันคือคู่หนึ่งแต่ว่ามันเป็นคนละสีกัน ก็จะมีเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นสีม่วงนะ แล้วก็เส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีชมพูพาสเทล ก็เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นกับกิมมิคความเป็น mismatch ของเขาได้นั่นเองครับ ตัวลิ้นของเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์ของเจ้ารองเท้าคู่นี้เลยนะครับ ด้วยความที่เจ้า Fluzz เนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่านอกจากเขาจะชอบใน sneaker แล้วเนี่ยเขายังชอบเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยครับคุณผู้ชม ซึ่งพอเจ้า Fluzz เขาชอบเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยทาง Puma กับทางคุณเบนจามินเขาก็เลยมีการเปลี่ยน element ของเจ้าตัวรองเท้า Slipstream เนี้ยให้มันมีความ support กับการเล่นสเก็ตบอร์ดมากขึ้น หลักๆเลยก็คือในส่วนของตัวลิ้นเนี่ยนะครับที่มันเปลี่ยนไปก็คือเขามีการบุลิ้นให้มันมีความหนามากขึ้น ซึ่งเราจะเห็นว่ามันหนาแบบ ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะครับ ดีไซน์มันคล้ายๆอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ ในส่วนของตัว insole เนี่ยทั้งสองข้างก็จะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ตรงส้นเนี่ยจะมีโลโก้ที่เป็นของ Puma แล้วก็เขามีการแบบปรับฟอนต์ให้มันดูแบบ ซุกซนขึ้นนิดนึงอะไรแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ colorway เนี่ยก็จะมีการผสมผสานระหว่างสีม่วง สีชมพู สีฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาขยับลงมาตรงช่วงบริเวณ midsole นะครับ คู่นี้เขาก็จะเลือกใช้พื้นที่เป็นดีไซน์ของเจ้าตัว Slipstream เนี่ยแหละ แล้วก็วัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็น rubber หรือว่ายางนั่นเอง แล้วก็ตัว outsole อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาจะมีการ เติมลูกเล่นที่เป็น mismatch เข้าไปด้วยพื้นของทั้งสองข้างเนี่ยมันก็จะมีสีที่ไม่เหมือนกันเนาะข้างขวาเนี่ยจะเป็นสีแบบชมพูชมพูพาสเทลนิดนึงแล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นสีม่วงอ่อนๆแบบนี้ ก็จบไปนะครับสำหรับ detail ของเจ้าตัว Puma Benjamin Slipstream คู่นี้เป็นยังไงกันบ้างถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่า ส่วนตัวอย่างที่บอกไปเลยว่า Slipstream เนี่ยเป็นโมเดลที่ผมชอบมากๆอยู่แล้ว แล้วพอออกมาเป็นเจ้าคู่นี้อ่ะเรารู้สึกว่า มันทำออกมาได้สวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยคุณผู้ชมทั้งวัสดุที่เขาเลือกใช้ทั้งแรงบันดาลใจหรือว่าทั้งตัว character ของเจ้า Fluzz เองเนี่ยพอเราเห็นภาพทั้งหมดแล้วแล้วพอเรามาเห็นเจ้ารองเท้าคู่นี้ ทุกอย่างมันดูไปด้วยกันได้กับตัวคอนเซปต์ของเขามากๆเรารู้สึกว่าเราเห็นรองเท้าคู่นี้แล้วว่าเราเชื่อว่ามันแบบมันนุ่มฟูเพราะฉะนั้นใครรู้สึกยังไงกับเจ้ารองเท้าคู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับต่อมาในส่วนของความสบายในการสวมใส่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวโมเดล Slipstream เนี่ยเป็นหนึ่งในรองเท้าที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนาะด้วยความที่เขาเป็นรองเท้าแบบเรโทรอะไรอย่างเงี้ยตัววัสดุต่างๆที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยมันเลยจะดูมีความแบบ เออน้ำหนักเยอะนิดนึงแต่ว่าพอเป็นเจ้าคู่นี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันใส่สบายมากขึ้นนิดนึงตัวลิ้นของเขาเนี่ยแน่นอนว่าพอมันเปลี่ยนมาเป็นลิ้นหนาๆบุแน่นๆนี้แล้วอะมันก็ช่วยเพิ่มความกระชับในการสวมใส่ได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วเออเรื่องการส้นหลุดอะไรเงี้ยมันก็ลดลงแต่ว่าน้ำหนักของเจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเบากว่าตัว Jeff Staple ที่เรามีอยู่นิดนึงเหมือนกันคือไม่ได้ชั่งตาชั่งนะแต่ว่าพอใส่แล้วรู้สึกว่าเออมันเบากว่านิดนึงใครที่เคยใส่ Slipstream อยู่แล้วแล้วว่าความหนักหรือว่าความสบายในการสวมใส่ของเขามันก็จะ ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าสบายกว่า Slipstream ปกตินิดนึงละกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยใส่ Slipstream เลย ถ้าให้ยกตัวอย่างแบบใกล้เคียงที่สุดนะ เราว่าน่าจะเป็นพวก Air Force One อะไรแบบนี้ ถ้าใครโอเคกับการสวมใส่หรือว่าความสบายของ Air Force One เราว่าคู่นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ต่อมาในส่วนของไซส์นะครับ คู่นี้เราใส่เป็นตรงไซส์ได้เลย ใครที่กำลังหาอยู่ก็สั่งเป็นตรงไซส์ของตัวเองได้เลยนะครับ เราว่าใส่แล้วมันกำลังพอดี แล้วก็ในส่วนของราคานะครับ คู่นี้เนี่ยจะวางขายในบ้านเราราคา สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องถึงขั้น resale กันนะ หวังว่าใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Puma Thailand ได้เลยนะครับ วันวางขายวันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะประกาศหน้าเพจอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใครที่สนใจอย่าลืมรอเข้าไปกดซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมอวยแล้วก็ผมอยากให้คุณผู้ชมลองมากจริงๆ คือดีไซน์ของเขาอ่ะมันเหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอยู่แล้ว ผู้ชายถ้าเกิดว่าใครอยากได้รองเท้าสีเทาสีสว่าง หรือว่าอยากได้รองเท้าที่มันแบบมีดีไซน์โดดเด่นแต่ว่าไม่ได้ตะโกนมากจนเกินไปแล้วว่าคู่นี้ก็ตอบโจทย์มากๆ ส่วนสำหรับสาวๆเนี่ยเรามองว่าคู่นี้เข้ากับสาวๆมากๆอยู่แล้วด้วยดีไซน์ของเขาที่มันน่ารักเนาะคู่สีที่มันเป็นแบบสีม่วงสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเวลาใส่เวลา match กับชุดเนี่ยเราว่าสนุกมากๆอยู่แล้ว แล้วก็แน่นอนว่าในช่วงนี้เป็นเดือน Pride Month ด้วยเนาะใครที่อยากแบบเออได้รองเท้าสักคู่หนึ่งที่มีสีสันสดใสเข้ากับธีมของเดือนนี้เราว่าคู่นี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Puma 8enjamin Slipstream คู่นี้เป็นยังไงบ้าง ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ